เมื่อเราเพียรที่จะ ตัดอนาคตให้ไว ก็เพื่อไม่ให้ใจเราเนี่ยมันปรุงแต่งไป เพราะใจที่ปรุงแต่งไปเนี่ยมันดึงสมาธิเรา ไปวางแผนอนาคต ซึ่ง ที่ถูกแล้วควรจะเก็บกำลัง ภายในของเราอะ รักษาเอาไว้ใช้ยามคับขันจะดีกว่า เช่นเดียวกันกับคนที่ปัญญานำสมาธิจะ ไม่ค่อย ตั้งมั่นอยู่ได้นาน ด้วยพื้นฐานเป็นคนที่ชอบปรุงแต่งไปกับอนาคตเสียมาก แต่คนที่สมาธิเด่นมักจะไปนั่งล้วงระลึกถึงอดีตมากกว่าที่จะ อยู่กับ ปัจจุบัน อันนี้เป็นสภาวะที่ สามารถสอนและสอบอารมณ์ตัวเองได้นะลูกนะว่าเมื่อไหร่ที่ใจหวนคิดถึงอดีตแสดงว่าสมาธิ มันนำแล้วนะมันจะทำให้เราเผลอเพลินแล้วก็ปรุงแต่งไปกับเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้ว สมาธิเป็นตัวที่จะทำให้เราระลึกถึงอดีตที่ผ่านมาได้ แต่ถ้าหากว่าเรามีสมาธิ และสติสัมปชัญญะสูสีกัน วิริยะในการเพียรสำรวมระวังใจดี วิริยะเป็นอาหารของพระสติ พระสติตื่นแล้วก็จะคอย ดึง ปัญญาญาณเอามาเป็น พี่เลี้ยงของใจ เพื่อให้ใจเนี่ย ตัดอดีตให้ไวและตัดอนาคตให้ไว จิตก็จะตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันได้นานขึ้น จนขึ้นอุเบกขาญาณ ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เราขึ้นได้หรือไม่ได้ให้สังเกตเอาว่า ถ้าหากว่าจิตของเราเนี่ยภาวนาภาวนาไปเรื่อยๆจนกระทั่งองค์ภาวนามันหายไปเองแต่ใจมันก็มีสติระลึกรู้อยู่อะไรมากระทบก็รู้อยู่แต่จิตมัน ไม่ได้ยินดีหรือว่าไม่ได้ยินร้ายมันเข้าใจแล้วมันก็แจ่มใส อยู่ในขณะนั้นๆนั้นเรียกว่าอารมณ์อุเบกขาญาณ